ดีร้อนเหรอ ดีเอ้ย ร้อนเหรอ หืม ร้อนมากไหม หืม บัดดี้ทำอะไร ฮะ นอนแช่ นอนแช่ แบบวัว แบบวัว นอนแบบวัวเร็วๆ ดี้นอนแบบวัว ดีดี้ อย่ามาโชว์ก้น นอนแบบวัว ตูด โอ้ยดี้มันสบายเว้ย